ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมมาด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟีดคูณครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on Spider-Man นะครับผม ก็ add-on นี้ก็จะมีชื่อว่า Spider-Man No Way Home นะผม add-on นะครับ ก็นะผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวแค่ไอเทมนะผมพวก monster ในเกมคุณผู้ชมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ พวกไอเทมชุดอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็อุปกรณ์ในเรื่องนะครับ ก็มาที่อันแรกเลยนะครับผมนี่จะเป็นจะเป็นที่อุปกรณ์ที่ Spider-Man ใช้ยิงใยขึ้นตึกนะผม Spider-Man ภาคทอมแล้วก็แอนดรูนะฮะ ส่วนภาคโทบี้ก็คือยิงใยจากข้อมือตัวเองได้เลยนะผมไม่ต้องใช้เครื่องยิงใยนะฮะ นี่นะครับก็จะยิงประมาณนี้เลยนะครับผม มันเจ๋งมากเลยนะครับผมว่า มันดีมากนะมันมีเอฟเฟกต์ตอนยิงใยด้วยนะผมเอ้ยมันมีแบบแอนิเมชันตอนยิงใยด้วยครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่สามให้ดูนะผม แต่ขอรีวิวอื่นก่อนนะฮะ ต่อมาก็มาที่ Spider Web นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ที่ยิงใยเหมือนกันผมจะยิงใยเป็นแบบให้มันเป็นใยอย่างนี้นะผมนี่นะครับยิงไปถึงแล้วมันจะเป็นการเป็นใยอย่างนี้นะผม นี่ web shot นะผมก็คือเหมือน web shooter นั่นแหละครับแค่ยิงเป็นแบบช็อตๆนะครับผมเดี๋ยวยิงให้ดูนะฮะ ยิงใส่แมวนะผม ยิงใส่หมู่บ้านดีกว่า นี่นะครับผมเป็น web shot อย่างนี้นะครับ เหมือนการยิงใยไปรัวๆนะครับผม เราจะมาที่ต่อไปกันเลยนะฮะ เป็นปืนนะครับผมปืนสายฟ้า มันอันนี้ว่าเขาไม่ได้ทำเป็นไอเทมเพิ่มเติมนะผมเขาเอามาใส่เป็นธนูนะครับ ใส่เป็นปืนนะผม ยิงก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือคุกอันนี้นะผมชื่อตามชื่อมันเลยครับมันชื่อคุกใหญ่นะผม ยิงไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ดูนะผม มันจะเป็นการยิงใยไปมันจะการเป็นการยิงใยไปนะผม พอมันถึงที่แล้วมันก็จะเป็นแตกเป็นอย่างนี้นะผมเป็นสามอันครับ เหมือนเป็นขังเราไว้ข้างในนะผม ต่อมาก็ไอเทมต่อไปเลยนะผมเป็นระเบิดของ Green Goblin นะผม ดูนี่นะ นี่นะครับเจ๋งมากนะครับอันนี้เป็นการปาไปนะครับปาไปแล้วมันไม่กลับมาด้วยนะผมนี่นะ ส่วนช่องชุดเกราะจะเป็นประมาณนี้เลยนะผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ดูนะครับระเบิด Green Goblin โอ้แต่ระยะระเบิดมันสั้นมากนะผม เอามามากันที่ชุดเลยนะฮะก็จะมีชุดแบบเป็นหมวกสไปเดอร์แมนนะครับผม นี่นะครับ ผมจะมาใช้เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะผม มันจะเปลี่ยนจากชุดเกราะในเกมเป็นไอ้นี่นะผมเป็นชุดเกราะสไปเดอร์แมนประมาณนี้นะฮะ ผมเปลี่ยนไปตอนเช้าแป๊บนึง นี่นะครับถ้าเราเรากดค้างนะผมนี่นะครับ แอนิเมชันการยิงใยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เจ๋งมากนะครับผม ยิงใยไปนะฮะ โอ้เจ๋งมากนะผม นี่นะครับ เจ๋งอยู่นะผม เรามากันที่ชุดต่อไปกันเลยนะฮะ ชุดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เจ๋งมากนะครับผม นี่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างแล้วครับผม แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะผมไม่ได้มีแค่อุปกรณ์พวกนี้นะครับจะมี monster ด้วยนะครับผมแล้วก็ชุดเกราะอีกที่ผมให้ทุกคนไปลองเล่นดูนะครับผม ก็โอเคขอให้ทุกคนสนุกกับ add-on นะครับผมขอบคุณครับ